สวัสดีครับ JTC Titanium นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาส่งงานอีกคันนะครับ เป็น Mazda 3 นะครับ ตัวใหม่นะครับผม คันนี้นะครับ ใส่ท่อนะครับ ใส่ท่อคู่นะครับผม เป็นตัวสแตนเลสนะครับ เคลือบผิวด้านนะครับ ปลายเป็นไทเทเนียมแท้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันนะครับ โอเคครับผมเสียงออกนุ่มๆแน่นๆนะครับ ดังข้างนอกในห้องโดยสารจะไม่ดังนะครับ ชุดนี้นะครับ 15,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อเพจ JTC ได้เลยนะครับ